สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์การราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในคลิปวันนี้เป็นคลิปวิเคราะห์ราคา Bitcoin นะครับ เหรียญ ADA ครับ แล้วก็เหรียญ ALPHA นะครับ โดยที่เราจะเริ่มจาก Bitcoin ก่อนครับ ในกราฟ Bitcoin ครับ เราจะเห็นได้ว่า ถ้าดูในกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเส้นแนวรับที่สำคัญ มากสำหรับ Bitcoin ใช่ไหมครับ เนื่องจากถ้าคุณจะ ลองดูเรื่องของ price action นะครับ เห็นว่าราคามีการ test เส้นนี้หลายครั้งครับ แล้วมีการเด้งขึ้น บอกว่าเส้นตรงนี้ครับเป็นเส้นแนวรับที่แข็งแรงสำหรับ Bitcoin ครับ ซึ่งถ้าคุณลองซูมเข้ามาดูครับ ในแค่ range ตรงนี้เราเห็นได้ว่า Bitcoin ครับมีการฟอร์มเป็น pattern ครับ ที่เรามีการฟอร์มเป็นคล้ายๆกับ triple bottom pattern นะครับ โดยที่ตรงนี้เป็น bottom ด้านซ้ายตรงกลางแล้วก็ด้านขวาครับ นั้นหลังจากราคา break ออกจาก เส้นแนวต้านนะครับ ตรงนี้ เราสามารถลาก target ของ Bitcoin นะครับ ลากจาก ส่วน low ครับมาต่อนะ neckline แล้วนำมาต่อนะจุด breakout ครับ เราเห็นได้ว่า target ของ Bitcoin นะครับ มันอยู่ขึ้นมาที่ แนวต้านครับที่ 50,000 เหรียญอีกรอบนึงครับ ดังนั้น ผมมองว่าใน short term ครับ target ของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่เส้นแนวต้านตรงนี้ครับ ซึ่งเราอาจจะลากให้มันเป็นพื้นที่ได้ครับแบบนี้ครับ นั้นตรงนี้ครับจะเป็นโซนแนวต้านของ Bitcoin ครับ ถ้าราคาครับไม่มีการ fake out นะตอนนี้ครับ แล้วราคาเนี่ย ต่อให้จะมีการ pullback สามารถยืนบนเส้น แนว ต้านที่เป็นแนวรับตรงนี้ได้ครับ ผมมองว่ามีโอกาสสูงที่ราคาจะขึ้นมา test ที่แนวต้านข้างบนนี้ครับ ที่ 49,000 ถึง 51,000 เหรียญครับ แต่ถ้าณตรงนี้นะครับ เราจะมีการ fake out นะครับ หมายความว่าถ้าเรามีการตกลงมาแล้วปิดแท่ง 4 ชั่วโมงใต้นี้ครับ ผมว่าราคา Bitcoin นะครับ ก็น่าจะมีการออกข้าง range ตรงนี้ครับ เพราะเราเห็นได้ว่า ตรงนี้นะครับเป็นเส้นล่างที่แข็งแรงครับ แล้วก็เส้นบนที่แข็งแรงเหมือนกันครับ นั่นสำหรับผมนะครับ ถ้าจะให้มีการ confirm การ break out จาก range ตรงนี้นะครับ หรือเราจะพอลากขึ้นมาแบบนี้ได้ครับ อาจจะต้องรอนะครับให้แท่ง daily เนี่ยมีการปิดอยู่ข้างบนเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ อีกอย่างนึงนะครับ เนื่องจากที่ผมบอกว่าตรงนี้ครับเป็นเส้นแนวต้านที่แข็งแรงสำหรับ Bitcoin ครับ คือถ้าลองเปิด EMA 100 ดู เราจะเห็นได้ว่า EMA 100 ในกราฟ 4 ชั่วโมงครับ มันอยู่ที่เส้นแนวต้านตรงนี้พอดีครับ การเบรกตรงนี้ครับผมสำหรับผมไม่ถือว่าเป็นการเบรกของ EMA นะครับ เนื่องจากถ้าคุณนับแค่ว่าถ้ามีส่วนของแท่งเทียนเบรกออกไปนะครับ มันหมายความว่าเบรกเนี่ย เช่นตรงนี้ครับ คุณเห็นว่าถ้าคุณนับตรงนี้เป็นเบรกตรงนี้ก็จะเป็น break down ดังนั้นครับสำหรับผมเนี่ยถ้าจะมีการเบรกนะครับ มันต้องมีการ confirm ครับ หรือว่า ต้องมีการพุ่งห่างออกมามากพอนะครับ จากเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ ไม่อย่างนั้นครับ เนื่องจากว่าเราสามารถมอง เส้น trend line ครับ หรือว่าเส้น EMA เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของแนวต้านครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ เราจะมองว่าราคาครับก็ยังอยู่ในโซนของแนวต้าน ที่จะต้องรีบพุ่งออกไปให้ห่างจากโซนตรงนี้ครับ และถ้าคุณลองดูความสำคัญของ EMA 100 ในกราฟ 4 ชั่วโมงครับ คุณเห็นได้ว่า เมื่อราคาอยู่ข้างบนเส้น EMA 100 นะครับ มันทำที่เป็นแนวรับที่แข็งแรงมากครับสำหรับ Bitcoin ครับ แต่กลับกันครับคือทุกครั้งนะครับที่ราคาอยู่ใต้เส้นนี้ครับ สิ่งที่ตามมาครับก็คือ เส้นนี้ครับจะเป็นแนวต้านที่แข็งแรงมากๆสำหรับ Bitcoin ครับที่มันจะผลักราคาให้มีการตกลงมาได้ตลอด นั้นใน short term ตรงนี้ครับสิ่งที่เราควรทำครับมีอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกครับคือรีบเบรกออกมาให้ห่างจากเส้นโซนของ EMA 100 ให้ไกลครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ ถ้าเรามีการตกลงมาเนี่ย เราควรจะมีการเด้งขึ้นครับ เรา break จาก high เก่าตรงนี้ครับ หลังจากราคาสามารถยืนบน EMA 100 ได้ครับบ่งบอกถึงการ confirm การ break out ครับ แล้วบอกว่าเรากลับขึ้นมาอยู่ข้างบน EMA 100 อีกครั้งครับ ที่เราจะลองมาดูที่เหรียญ Cardano กันบ้างครับสำหรับ Cardano เนี่ย เส้นสีขาวตรงนี้ครับ เป็นหนึ่งในเส้นที่สำคัญที่สุดสำหรับ Cardano ครับ มันคือ all time high เก่าของราคา นั้นถ้าราคาครับไม่สามารถหลังจากมีการ break ออกจาก all time high เก่านะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้ high เก่าเนี่ยเป็นเส้นแนวรับของราคาได้ครับ แล้วราคามีการ fake out นะครับ สิ่งที่มักจะตามมาครับ คือการดิ่งลงอย่างรุนแรงของราคาครับ แต่ว่าณตอนนี้ครับ ถ้าลองดูเราเห็นได้ว่าเส้นแนวรับตรงนี้ครับมันพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับ ในการรับราคาของ ADA เอาไว้ นั้นคุณจะเห็นได้ว่าถ้าคุณลองมาเปิดที่ Daily เนี่ย มันยังไม่มีแท่งไหนเลยนะครับ ที่ลงมาปิดข้างใต้เส้นแนวรับตรงนี้ ซึ่งนี่คือ pattern ที่เป็นไปได้สำหรับ ADA นะครับ ก็คือ symmetrical triangle ตรงนี้ครับ ผมมองว่าเรายังไม่มีการ test เส้นบนนะครับ มากพอในการ confirm เรื่องของ pattern แต่ถ้าราคาครับจะมีการพุ่งขึ้นมาครับ ผมมองว่าตรงนี้ครับอาจจะทำที่เป็นเส้น trend line ที่แข็งแรงครับทำให้ราคาเนี่ยมีการฟอร์มเป็น symmetrical triangle นะครับ แล้วการ break out นะครับ จะเป็นการตัดสินทิศทางของเหรียญ ADA ครับ ถ้าราคา break ขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาครับก็คือ ผมมองว่ามีโอกาสสูงครับที่ราคาจะกลับขึ้นมาเพื่อ test high เก่าข้างบนนี้ครับ ที่ 2.79 เหรียญ แต่ถ้าราคา break down ครับ ผมมองว่าครับราคาของ ADA เนี่ยอาจจะกลับลงมาครับเพื่อ test เส้นแนวรับด้านล่างตรงนี้ครับ ดังนั้นครับสำหรับการ break down เนี่ยเราต้องใช้การ confirm ครับ หมายความว่าเราต้อง break ออกจากเส้นแนวรับตรงนี้ครับ เราปิดแท่ง daily ข้างใต้ครับ เราจะเป็นตัว confirm ว่าเราเป็นการ break down จากทั้งเส้นแนวรับตรงนี้ แล้วก็จาก pattern symmetrical triangle นะครับสำหรับ target ของ pattern นี้ครับ เราจะวัดได้จากส่วนที่กว้างที่สุดนะครับ แล้วเรานำไปต่อในจุด break out ครับ ถ้าเรา break ขึ้นครับ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะ break ตรงไหน แต่ถ้าเรา break ขึ้น อย่างเช่นตรงนี้ครับ คุณเห็นว่า target นะครับ มันไป line up พอดีกับเส้นแนวต้านของเหรียญ ADA ใช่ไหมครับ นั้นตรงนี้ครับเป็น target ที่เป็นไปได้มากๆครับ ก็คือ target ที่ 2.93 เหรียญครับ ส่วนถ้า break down ครับ แล้วเรา break down จากเส้น all time high เก่าด้วยเนี่ย target นะครับจะอยู่ที่ low ของไส้เทียนตรงนี้ครับ ที่ 2.027 เหรียญ ต่อมาครับผมจะมาดูที่ ADA ในกราฟ Daily ครับ เราเห็นได้ว่า ถ้าเรามอง ADA ในกราฟ Daily นะครับแล้วเราลาก Fibonacci Retracement จาก all time high ครับลงมาที่ swing low เราเห็นได้ว่าครับ ราคาครับมีการ dump ลงมาครับที่0 Fibonacci ใช่ไหมครับ0% Fibonacci แล้วมีการเด้งกลับขึ้นมาครับ แต่การเด้งกลับตรงนี้ครับ มันหยุดพอดีที่ 0.618 Fibonacci Retracement ครับ แล้วราคาเนี่ยมีการ dump ต่อลงมา นั่นตรงนี้ครับผมมองว่ามันคือ pattern dead cat bounce สิ่งที่เราขาดไปนะครับ ก็แค่ถ้าราคาเนี่ยมีการสร้าง low ใหม่นะครับ พร้อมกับการปิดเนื้อเทียนข้างใต้ low ใหม่ครับ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเรามีการฟอร์มเป็นซีรีส์ของ lower high ครับ แล้วก็ lower low แล้วก็ยังเป็นการ confirm การ break down ออกจาก 0.382 Fibonacci retracement ครับ รวมถึงเส้นแนวรับ all time high เก่าของราคา นั้นจะเป็นอะไรที่ bearish มาก ๆ ครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น อีก pattern หนึ่งครับที่ผมมองว่ามันเกิดขึ้นได้ครับในเหรียญ ADA ก็คือถ้าลองลากเส้น trend line ดูครับโดยที่เส้น trend line ตรงแรกเนี่ย ผมจะลากจาก trend line เก่าของราคาครับ ทีนี้ราคาครับมีการฟอร์มเป็น trend line ใหม่นะครับ ตรงนี้ครับ แต่ว่าราคามีการเบรกออกจาก trend line ตรงนี้ลงมา แล้วราคามีการดิ่งลงมาครับ ถ้าคุณลองดู pattern นี้ครับ นี่คือ pattern bump and run ครับ reversal pattern pattern นี้ครับ ราคาเนี่ยจะมีการฟอร์มเป็น trend line ครับ จากนั้นเนี่ยอยู่ดูนะครับ ราคามันจะมีการเด้งขึ้นครับ เขาจะเรียกว่าช่วง bump มันมีการ form trend line ใหม่ ทีนี้ครับ เมื่อราคาครับมีการเบรกออกจากช่วง bump นะครับ มันจะกลายเป็นช่วง run ครับ ราคาเนี่ยจะมีการตกลงมาเพื่อ test เส้น trend line เก่าเป็นเส้นแรกนะครับ ราคาจะมีการตกลงมาเพื่อ test เส้น trend line เก่าเป็นเส้นแรก และถ้าเรายัง confirm ครับการเบรกออกจากเส้น trend line เก่านะครับ มันจะ confirm เป็นการ confirm การ reversal นะครับของเทรนนะครับ นั้นหนึ่งในเส้น trend line ครับที่ราคาเนี่ยไม่ควรจะเบรกมากที่สุด คือเส้น trend line ด้านล่างตรงนี้ ถ้าเราจะมีการเบรกนะครับ ผมว่า target นะครับ มันหมายความว่าเทรนเนี่ยมีการเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงชัดเจน ส่วน target สำหรับขาลงนะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันคือเส้นแนวรับด้านล่างตรงนี้ที่ 1.00 1.044 เหรียญครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ ALPHA ครับ สำหรับ Alpha ใน short term เราเห็นได้ว่ามันมีการฟอร์มเป็นเส้น trend line ตรงนี้ครับ แล้วราคาเนี่ย ยืนบน trend line ตรงนี้ครับ เมื่อ Alpha เนี่ยอยู่ในเทรนขาขึ้นครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ Alpha เนี่ยมีการ break ออกจาก trend line ครับ ดังนั้นครับใน short term เนี่ยถ้าราคาจะมีการพุ่งกลับขึ้นมาครับ ผมว่าเส้น trend line เดิมครับที่ทำที่รับราคาเนี่ยมันจะทำที่ต้านราคาครับ นั้นเราอาจจะเห็น ราคาครับมีการเด้งกลับลงมาจากเส้นตรงนี้ได้ครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยตกลงมาเรา break ออกจาก high เก่า ปิดแท่ง four hour หรือแท่ง daily ข้างใต้ แนวรับหรือ high เก่าตรงนี้ครับ จะเป็นการ confirm การ break down แล้วก็เป็นการ confirm เทรนขาลง ของเหรียญ Alpha ครับ แต่กลับกันครับคือถ้าเราสามารถ break มันกลับขึ้นไปได้ครับ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish สำหรับเหรียญ Alpha นะครับ ซึ่งคุณนะครับสามารถลากตรงนี้เนี่ยเป็น pattern อีกแบบหนึ่งได้ครับ ก็คือแบบนี้เราเห็นได้ว่า Alpha เนี่ยกำลังฟอร์มอยู่ใน pattern ascending broadening wedge นะครับ นั้นด้านล่างตรงนี้ครับจะทำที่เป็นแนวรับที่แข็งแรง มากที่สุดเส้นหนึ่งครับสำหรับเหรียญ Alpha ถ้าราคาเนี่ยมีการ reverse ลงมาครับ แล้วคุณจะเห็นนะครับได้ว่าตอนนี้เนี่ย Alpha ครับกำลังเผชิญกับเส้น แนวต้านอยู่ครับที่ 1.0 โทษทีครับ 1.1776 เหรียญ ถ้าราคาครับจะมีการเบรกออกมาจากตรงนี้ได้ครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่ราคาจะฟอร์มเป็น Double Bottom Pattern นะครับ แล้วเราอาจจะมีการกลับขึ้นไป test high เก่าของราคาได้ครับ ถ้าราคาสามารถเบรกขึ้นได้ครับ แต่กลับกันเนี่ยถ้าราคานะครับจะมีการ ตกออกมาครับ เส้นแนวรับตรงนี้ครับจะทำที่เป็นแนวรับที่แข็งแรงและฐานราคาให้กับ Alpha เราต้องก็ติดตามมาดูต่อไปครับว่าเหรียญ Alpha เนี่ยจะมีการ break down จากเส้นแนวรับตรงนี้ครับ หรือว่าจะมีการ break ขึ้นกันแน่ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับในกราฟของ Bitcoin ครับ ADA แล้วก็ Alpha ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปเดตในทุกวันนะครับ